เคทุกคนเราขออนุญาตไทยใหม่นะคะ มันจะมันแจ้งเตือนอะไรเรามาก็ไม่รู้นะคะ ช่างแม่งมันดอก โอ้ย เร็วมาเลยทีนี้ ขอโทษ เจ็บ เจ็บตีนปวด ใครวะ โอ้โหกูมองไม่เห็นเลย ตัวกูอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่น้ำไข่ เตะเนี่ย เตะเนี่ย
มณีวันสามทับสองครับมณีวันสามทับสอง
โอ้ยเอพาพี่โกโน่ มันทำอะไรกันวะน่ะ โอเคทุกคนมาถึงแล้วพูดนี่
เนย่าสองทับเก้าประตูอบจครับเนย่าสองทับเก้าประตูอบจ
เอย่าสองทับเก้า
มณีวันสามทับสองที่ประตูอบจนะครับมณีวันสามทับสอง
หรือสองทับหนึ่งช่างแม่งมันดอก แต่ทุกคนก็ขอแค่นี้นะคะบ๊ายบาย